มีรถเล็กอยู่เนี่ย
ครับ
โอ้ยสบายเนี่ย
ใหม่เลยต่อใหม่เลยได้ไหม
ไม่เอี่ยมเลยที่เนี่ย
เนี่ย บอยวัดดูดิมันยาวเท่าไหร่
มันจะใช้ใช้ได้แล้ว เข้าไว้หนอมตักอ่ะ
สวัสดีครับ เจอกับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ วันนี้มาเจอกระบะ
สุดสุดเลยว่ะ
พอดี
เอาสุดเลยใช่ไหม เออ
เออ ยาวเท่าไหร่อะ
ไปเข้าเลยเนี่ย สองเมตรหก
สามเมตรหกโอ้พอดีเลย
พอดีไหม
สามเมตรหกพอดี ขึ้นรถไถได้ ฝาข้างสูงเท่าไหร่นี่
มาห้าสิบมั้งเนี่ย
วัดดูดิแทงดูดิ
ห้าสิบนะ เปิดได้นี่
ลุงก็จะขายแสนหนึ่งครับ
ขึ้นรถอ่ะ
แสนหนึ่งพร้อมกระบอกเลยใช่ไหมลุง
พร้อมหมดเลยเนี่ย ห้าสิบ ตามได้เลย
ห้าสิบโอ้พอดีเลย
ตุ๊กป่งตุ๊กปั่นมีพร้อมให้หมด
อ๋อปั๊มก็มี
มีครบหมดทุกอย่าง
โอ้ แจ๋วเลยเฮ้ยกว้างดิวัดดูความกว้างดิ กระบะกว้างเท่าไหร่วะ
ไม่อยากขายเนี่ยทีนี้ต่อต่อแสนห้าได้
สองเมตรสิบห้า
ฮะ
เปล่า
สองเมตรสิบห้า
สองเมตรสิบห้า
ใช่ครับ
พอดีเลย
บางทีนะ
อืม ไม่กว้างเท่าไหร่
มันจะไปบุรีรัมย์น่ะไอ้คนซื้อรถโฟสั่งไง
ฮะ เหรอ
ไอ้อะไรนะที่คุณอยู่บุรีรัมย์อ่ะซื้อไอ้รถเล็กมา
ครับ
ร้อยสามห้าอะไรนะ
อ๋อ ไอ้ ติ๊ก
เออ มันทำให้มันไม่ได้คนทำไม่มี
อ๋อติ๊กสั่งไว้
เออแล้วบอกติ๊กไปซื้อที่อื่นนะคนทำป่วยไปแล้วเป็นมะเร็ง
อ๋อ
ติ๊กก็สั่งไว้เนี่ยครับ
โอ้
ติ๊กก็เป๊กก็ไอ้ติ๊กก็เนี่ยติ๊กก็เนี่ย
ติ๊กสั่งไว้
เออ
นี่มันโดนอะไรทำไมมันบุบเงี้ย
มันจะลงไง
ตอนลงบ่
เออดึงออกได้
อืม
เปลี่ยนใหม่ก็ได้ สามพันเนี่ย
พื้นเท่าไหร่เนี่ย
สั่งใหม่ก็ได้ ไม่เคยใช้เลย
พื้น โอ้ ยกวางได้เลย
เออ มีครบหมดปั๊มปุ่มปั๊มปั่นมีหมด
อื
สวยด้วยที่เขาเอาแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยไฟเฟยก็สั่งเนี่ยนะ
มนี่ไง
ต้องไปท้ายก็สั่งมาเนี่ยเนี่ย
โอ้
ท้ายก็สั่งไอ้ติ๊กก็สั่งเนี่ย
เออ แสนหนึ่ง
บอกติ๊กไม่มีปัญญาทำให้แล้ว
เฮ้ยแจ๋วเลยเว้ย ไปต่อไม่ได้นะตะวันเนาะ แสนหนึ่งอ่ะ
อะไร
เนี่ย
แสนห้าต่อได้ไปโทรถามนี่ไม่ได้แล้วเลยไม่ขึ้น
วอ
ที่แสนหนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นห้าพันนะเสือวะเนี่ย
วอ
ขาดทุนให้ไปเนี่ยเอาเอาไปเลยเนี่ย เปิดเปิดได้หมดเลยเนี่ยมีที่ล็อกที่ล็อกไอ้ที่เขาสั่งทำอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่ก็คนสีพื้นเนี่ย เนี่ยแสนเดียวเนี่ยแม่น่าเอาไป
เออ
เรื่องสนใจเอาไป ข้างล่างเอาไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ฮะ
ข้างล่าง
ไหน
เนี่ย ซื้อมาห้าหมื่นห้าเนี่ยข้างล่าง
ข้างล่างนี่นะ
เออ
ชุดหลังนี่นะ
เออชุดหลังชุดหน้าเนี่ย แหนบต่างหากนะซื้อมาห้าหมื่นห้า
โอ้ของฮีโน่เลยนี่
นี่ให้แหนบไปเลยเนี่ยขาดทุนมากเลยเนี่ย
ฮีโน่
เออฮีโน่ ไม่กล้า ไม่กล้า หมดทั้งแหนบไปหมดแล้วขอไปแล้ว
อ๋อ
ยางไม่ได้นะยางซื้อต่างหาก
ยางเนี่ย
แถมแหนบไปแหนบเป็นหมื่นกว่าแล้วสองหมื่นแล้ว
แหนบนี้ใช่ไหม ทั้งเต้านี่เลย
เออไปหมดเลย
โอ้
เนี่ยเนี่ยเต้านี่อีกเนี่ย
เต้าหลังด้วย
เออเนี่ยซื้อมาสองหมื่นห้าเนี่ยแถมไปเนี่ย เอาเอาแค่ห้าหมื่นห้าคืนนี่เนี่ยไอ้ที่แถมไปสองหมื่นห้าเนี่ย
อันนี้หน้าหลังห้าหมื่น
เท่าไหร่เขาไปหมดอะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าขาดทุน
ห้าหมื่นห้า
แต่นี่สองหมื่นห้าเนี่ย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 เอาไปเนี่ยให้ไปเลยเนี่ย
โอ้
เนี่ยเนี่ยพวกแหนบเนี่ย
คือรวมทั้งแหนบทั้งอะไรเลยห้าหมื่นห้า
เอาไปเลยอ่ะขาดทุนให้สองหมื่นห้าเนี่ย เนี่ย แหนบเอาไปเลยไม่ทำแล้ว
โอ้
สองหมื่นห้านะแหนบหลังแพงจะหาไปถามซื้อเนี่ยหน้าหลังเท่าไหร่เนี่ย
แก้วเลย แหนบเฉพาะแหนบไหมนะ
เออสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าเลยบ่
เออแพงที่ผายแหนบเนี่ยโอ้
โอ้ แสดงว่ากระซีนี่เอาไว้เอาไว้ต่อยางเก้า
ไม่ต่อแล้ว
เอา
เออแต่พี่ไม่ต่อเก้า เนี่ยเก็บไปเลยเนี่ยถูก
โอ้
แต่รถเอารถไปหน่อยใช่ไหมเอารถล้อมาใส่ไปเลยไหม
เออ
เครื่องด้วยไหม
เจียวเลย ฮะ <laughs> เอาไปวางคันไหนเครื่องอ่ะ
ไม่รู้เหรอ ไปขายอะ ไปลงขายขายได้ไหม
เครื่องเท่าไหร่นะ
ฮะ
เครื่องเท่าไหร่นะลุง
แสนสี่แล้วนะ
แสนสี่ เจ โอ ห้า อี
ปั๊มสายนะ
ปั๊มสายด้วย
น่ะทำให้สี่หมื่นกว่า
ครับ เอาคันนี้วะนี่กระบะนี้วะไปยกใส่รถทอทงนี่ แสนหนึ่งนี่ โอ้ ได้อยู่เหล็กก็โอเคอยู่ครับ ใหม่แล้วเนี่ยเขาสั่งมาจะขึ้นคันนี้ครับแต่ว่า ไม่ได้ขึ้นครับ ลุงบอกว่าช่าง เอ่อไม่พร้อม ช่างไม่พร้อมครับ แสนหนึ่ง เออ เฮ้ไปต่อหมดเท่าไหร่ฮะ ถ้าไปต่อกระบอกอีก นี่ถ้าไปต่อใหม่นี่ อู้ต่อใหม่ไม่รวมกระบอกนะน่าจะแสนหนึ่งแล้วเนี่ย อันนี้ได้กระบอกไปด้วยได้ตัวปั่นดัมไปด้วย ไปยกใส่ได้เลยครับได้ขานี้ได้นี้ไปด้วยเนี่ย เนี่ย แก้วเลยครับสเปคได้เลยอะ ยาวสามเมตรหกสิบกว้างสองเมตรสิบห้า ฝาข้างสูงห้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างล่างก่อน ข้างล่างถักดีไหม อ๋อ เหล็กพับ ตัวล่างนี่เหล็กพับ ตัวนี้เหล็กพับ ก็บอกก็สี่ตันนี่แหละครับก็บอกเล็ก สี่ตัน โอ้ ก็วันนี้มาตามเรื่องเอกสารเทรลเลอร์ครับก็ คุยกันเรียบร้อยแล้ว เอกสารเทรลเลอร์ล็อกกี้สามใบปัด มีเคน ตอนนี้เจ้าของ อ่าทำเรื่องไป ถึงศาลแล้วครับก็รอเอกสารจากศาลนะครับจัดตั้ง จัดตั้งผู้ อะไรนะ ผู้จัดการมรดกอยู่นะครับ ก็คุยกับเจ้าของรถเรียบร้อยทางลูกเขาเรียบร้อยแล้วก็รอแค่เอกสาร จากศาลมาแล้วก็ เขาก็จะจัดการเอกสารให้ครับ ถือว่าโอเคเลยครับมารอบนี้ คุยกับเจ้าของเรียบร้อยก็ได้เบอร์โทรเรียบร้อยครับแล้วก็ได้ไลน์กันเรียบร้อยก็เขาก็บอกว่า รอแค่เอกสารจากทางศาลนะครับ คือเขาจัดตั้งผู้จัดการมรดกแล้วเขาให้ทาง คุณแม่นะครับเป็นผู้จัดการมรดกนะ นะครับให้ทางแม่ก็โชคดีไปหน่อย ที่ว่า ลูกเขาไม่เยอะนะครับไม่หลายคนมีลูกแค่คนเดียวแล้วลูกก็ให้แม่เป็นคน เป็นผู้จัดการมรดกเลยนะครับ ผมก็สบายใจแล้ว ก็มีแต่รอครับตอนนี้รอเอกสารจากศาลอย่างเดียว เออกระบะนี่น่าสนเนาะ แสนหนึ่ง อ่ะ ลุงแกบอกว่าต่อไม่ได้นะแสนหนึ่งอ่ะ เฉพาะต่อกระบะนี่ก็แสนอีกกระบอกอีกต่างหากอีกแล้วก็ ไอตัวข้างล่างอีกคัสซีเทียมด้วย อืม มีเครื่องด้วยครับมีเครื่องอีกตัวหนึ่งแกจะขายอยู่ที่แสนสี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่อง เจ โอ ห้า อี ครับ เอาไปวาง รถแมคโครจบเลยนะครับวางพวกมาร์คทีพวกอะไร นี่มีแมคโครขายด้วยนู่น ทำสีอยู่ นี่ก็น่าจะขายนะเนี่ยพวกสิบล้อเนี่ย อันนี้ก็หางพ่วงครับ ตรงนี้ผมเคยมาแล้วครับถ้าใครเคยดูคลิปอาจจะจำได้ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่อง ลุงแกก็จะขายเครื่องด้วยแสนสี่ เจ โอ ห้า อี ครับ เครื่องคอมคอมแต่ว่าแปลงเป็นปั๊มสายแล้ว เออแสนสี่น่าซื้อไหม ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องเครื่องนะ แต่กระบะนี่น่าซื้ออยู่ แสนหนึ่ง ผมก็บอกเลย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม แกทำยางก้าวขายครับ